มีอีกหนึ่งชุดแนะนำนะครับ ในราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะเป็นชุดดังลั่นสงกรานต์ครับผมสำหรับในชุดนี้นะครับ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับในชุดนี้ตู้เสียงกลางเป็นตู้ เอ็น พี อี ตู้พลาสติกครับผมตัวนี้เป็นรุ่น สองสองหนึ่งสอง สองใบนะครับ ตัวนี้เป็นดอกขนาด สิบสอง นิ้ว สองใบสวยๆอย่างนี้เลยของค่าย เอ็น พี อี ส่วนตู้เบสนะครับเป็นเบส สิบสอง นิ้วเหมือนกันนะครับ เป็นของ Lab A เป็นรุ่น เอ เอส หนึ่งสอง นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น สามสิบสอง นิ้วนะครับ เป็นของ Lab A ตัวนี้ไม่มีขอบเหล็กนะครับผมแต่ว่าลงสีระเบิดให้อ่ามีหูจับด้านข้างด้วย ส่วนชุดเครื่องชุดเครื่อง มีแค่ สองชิ้นก็คือมี power amp หนึ่งตัว เป็นรุ่น My เอ็น พี อี ดี สี่ศูนย์ศูนย์สอง ซึ่งตัวนี้เราจะใช้ cross ในตัว power amp นะครับในการตัดความถี่ก็คือเราจะใช้ channel ที่หนึ่งอ่ะเป็นเสียงกลาง channel ที่สองเป็นเบสอย่างนี้นะครับ แล้วก็มิกเซอร์เป็นของทาดาแฟนซีหกนะครับแฟนซีหกนี่หนึ่งตัวนะครับสี่ช่องไมค์ อ่ามีเอฟเฟกต์เก้าสิบเก้าโปรแกรมบลูทูธ ยู เอส บี ได้ครับผมตัวนี้ก็ ให้ไปเลยหนึ่งตัวนะครับสำหรับทาดาแฟนซีหกครับผม ราคาเบ็ดเสร็จชุดนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับ ใครสนใจชุดนี้สั่งซื้อได้ครับผมที่ร้านฮิปโปใกล้ถึงรายการแล้วนะครับผมรีบๆกันนะครับผมสินค้ามีน้อยครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันว่าเสียงเป็นยังไง ไปฟังกันครับผม
จะกลับไปเป็นสเปน มา เอา มาเป็นสแปนงามกลางป่าที่เป็นเมืองไกลยศความจนบังคับเลยได้เมื่อบ้านเฮาเด ปัดย้ำขึ้นหอดแล้วมันใจหาย
ใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้ในราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับผมเป็นชุดสองคูณสองครับผมอ่าใกล้จะถึงเทศกาลสงกรานต์กันแล้วนะครับรีบๆกันนะผมเอาไปเปิดใช้งานช่วงเทศกาลกำลังดีนะครับตอนนี้มีเพจปลอมนะครับของร้านฮิปโปเราเวลาโอนเงินนะครับเช็คดูชื่อบัญชีให้ดีๆนะครับชื่อบัญชีของร้านฮิปโปเรานะครับบริษัทฮิปโปอดิโอเอาท์เล็ทนะครับผมเช็คดูดีๆนะครับเวลาโอนตังค์นะครับผมโอเคครับใครที่เข้ามาชมแล้วฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับคลิปนี้กับผมลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ